เอาเลยเพื่อน
ฮัลโหลทีม
ฮัลโหล what's up what's up what's up
โอเคโอเค
What's up เนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
ฮัลโหล
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยเหี้ยเสียงกูหูจะแตก
ย
หูยแกหรอก มา
กูลดเสียงกันเลยกูลดเสียงกันเลย
พอ ไม่ตะกี้แกล้งกันเฉยตะกี้เอามาที่ป่าไม่เฉยอันนี้ปกติอันนี้คือปกติ ขอไป
มาครับ
ขอไปที่ตั้งใจแกล้ง
ไปครับจ่า
เอาไป
ไปครับจ่าไปน้ำ ก็แป๊บเดียวกู
เอ้าทำไมแบตกูเหลือแค่
เหรอ
ครึ่งเดียวอะ
กินไหมเนี่ย
ใช่เหรอผมแบบเต็มนะ
คิว
ได้ยิน
คิว
เออว่า
คิว
เออ
ได้ยินกูไหม
ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ถึงมึงหรือเปล่าที่ไม่ได้ยินคนโอ้
คิวตายแล้ว
ไม่ก็แล้ว เอา
เอา
ไอ้เหี้ยตายรัวๆเลยสัตว์
เอามันก็รีบกันตายกันเกิน
ไม่เดี๋ยวทำไมกูเกิดใหม่ไม่ได้เหมือนพวกมึงวะคิวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มันไม่โควต้ามันได้แบบตีละสองครั้งมั้งทั้งตีอยากให้แค่สองครั้งมีครั้งเดียวหมดแค่นี้ มึงกด escape นะ
กูไปปิด
กด escape นะ
นี่ safe zone นะ safe zone นะพูดอะไรก็ได้
หมายถึงว่าตอนมึงตายมึงกด escape นะมันจะให้เกิด ไปเถอะไป
เรา
ไปไหนอะ
ควรตามลูกศรไปไหม
ได้หมดเลย
ไปยังเออไปลูกศรมั้ย
อ๋อคิว
ว่า
ไปลูกศรมั้ย
ต้องไปกดเปิดไอ้ตัวช่วยเหลือ
กดตัวช่วยเหลือเขาก็กดอยู่แล้วมันก็กดเหลือได้อยู่นะ
ให้ตั้งค่าช่วยเหลือมันจะอนุญาตให้มึง ตาย3 ครั้งกูไม่ได้ติ๊กเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อ
อุ้ย
โอ้ย
บีเอ็ม
อะไรอะ อันนี้เคยมาอันนี้
มาแล้วเหรอ ทำไมมันขึ้นสีแดง
ตอนที่กูอ่านมันบอกว่าลูกศรพาไปยัง คนพบ
มันต้องตรงนี้ป่ะบอล
อะไรวะ
ของกูไปตรงเนี้ย
ไม่ระวังแทร็ปนะ
เพื่อนตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้ถามเฉยๆนะอันนี้ผมถามเฉยๆนะ
ครับ
ว่า
ประสงค์ก็คือให้อยู่รอดจนถึงเช้าถูกไหม
ใช่แล้ว
ใช่
งั้นถ้าเรากลับขึ้นไปข้างบนที่เราเคยอยู่อ่ะ
รอกูด้วยเพื่อนรอกูด้วย
ใช่ ก็ได้แต่ไม่รู้ว่าแบบถ้าแบตหมดแล้วเราตายไหม
ก็รอถึงเช้า
อุ้ยเกือบโดนกับดักไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าถ้าแบตหมดแล้วเราถือว่าตายไหม
อ๋อ
อ๋อไหน
ไม่ทำอะไร
อุ้ยอยู่หน้ากูเลยเพื่อน
ขึ้นไปเอาสัญลักษณ์ไอ้บอล
อยู่หน้ากูเลย
มีด้วยเหรอ ไอ้นี่อันที่เราเริ่มต้นปะ
โอ้ยเขียดตก
นี่คืออันที่เราเริ่มต้นไม่ใช่เหรอ
อ่ะลองงั้นลงไป
แต่ว่ามันก็ยังไม่ขึ้นสีเขียวนะ
แบตกล้อง ของกูขึ้นสีเขียวแล้ว
คืออย่างสีขาว
ของกูขึ้นแล้วเขียว
แบตกล้องมีแบตกล้อง เฮ้ยยังเก็บได้ป่ะคิว
แบตอยู่ตรงไหนอ่ะ
แม่นจะตรงด้านซ้ายเปิดประตูเอา
แบตอยู่ข้างนอกคิว
ขอบจริง
ขวาเพื่อน
ไหนวะทำไมไม่เห็นวะ อ๋อเนี่ยเหรอ
ทำไมเงียบไปจังวะเพื่อน
กูตั้งค่าแบบพูดปุ๊บตายเลย
เออนี่ละ
ทำลูกศรไปไหม
ได้เลย
บอลนำเลยบอล
แมงมุมนะแมงมุม
อุ้ย
แมงมุมแมงมุม
ไม่
เกือบตายเฮียมึงวิ่งใส่หน้าจอ
เฮ้ยตรงนี้มีบ้านทุกคน
เกือบตาย
แล้วทำไมกูมองไม่เห็นหน้า
มีแบต แล้วก็ checkpoint แบตแล้วก็ checkpoint แล้วก็จะมี jump scare ตรงนี้นะ มีแบตแล้วก็ checkpoint แล้วก็จะมี jump scare ตรงประตู
เหี้ยกูไม่ได้มองด้วย
แต่อยู่ตรงไหนคิว
ตรงนี้ครับตรงต้นไม้ครับ
นี่ไงทีน
อยู่ตรงโคนต้นไม้อ่ะ
ตรงมาร์คเห็นปะทีนข้างล่างข้างล่าง
โอเคครับ เก็บแล้วเก็บแล้ว
เดี๋ยวต่อดีเรา
จิมไม่ปวดหัวแล้วเกมนี้
เฮ้ยเสียงอะไรอะหมีต้องหมีหมีคิว
ไม่ชอบนี้เลย
ไม่น่าใช่หมี
คิวตรงนั้นขวาขวาขวา มันมาจากตรงนู้น
ไปไหนตามลูกศรบอก
กูเริ่มโอเคกูเริ่มโอเคแล้วบอลไม่ค่อยลายตาแล้วใช่
ระวังข้างหน้ามีอะไรไม่รู้
แสดงว่าเกมอื่นก็ต้องเล่นได้ละ มึงอย่ารีบเดิน
โอ้ยระวังนะข้างล่างเป็น เป็นมิตรอะไรนะ
สุสานเห็ด
ทางลงไปข้างล่าง
คงเห็ดเราไปแล้วนี่ เสียงอะไรอะ
นี่มี checkpoint ตรงนี้มี checkpoint checkpoint checkpoint
เสียงใครกรีดอะบอล ครับ สวยครับ
แบตกล้องนะที่มีแบตกล้องอยู่บนโต๊ะ
แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เพื่อน ไปไปเก็บ speedrun speedrun บอลไปไหนบอล
มีอะไรแล้วเหรอ
เฮ้ยเดินติดกูขึ้นไม่ได้
ไม่ชอบแคบๆอย่างนี้เลยอะไร
ระวังดี
เนี่ยเรือ
ไอ้บอลบอลจวนบอลจวน บอลจวนที่มึงรักอะบอล
ใช่ดิวะ ที่ทำอะไรวะ มีแบตกล้องหรือวะ
ไอ้คิวบ้านหมูป่าไอ้คิว
ว่า อู้ บ้านตัวไหน
กล้องแบบกล้อง
นี่ไงซื้อพอยนะเพื่อนซื้อพอย
ว้ายโอ้โหหลุด
มีซื้อพอยนะ
ไปไหนต่อดี
ข้างล่างปะ
ต่อดีวะตามลูกศรไหม
เดี๋ยวปะ เฮ้ยหรือความเป็นจริงเราลองมาล่าท้าผีด้วยกันมา4-5
ได้
ครั้ง ว้ายหมูป่าเอ้า กูบอกว่าว้ายหมูป่า
ลองผีวิ่งใส่
ไป
ลองเอ้า
โอ้ย
อยู่นอนทำไมเนี่ย
ขออภัยกูบอกว่าว้ายหมูป่า
กูเจอผีวิ่งใส่เมื่อกี้
โดนโดนโดนเหมือนกัน
แต่กูนิ่งจัด ไม่ได้แดกกูหรอก
มันตัวอะไรอ่ะ
อยากรู้ว่าสมมติว่าในกรณีเราเจอหมีอ่ะมันมีทางรอดอะไรบ้าง
วิ่ง
โอ้ยตกใจไอสัตว์แต่ดีนะกูไม่ร้องไอสัตว์
สัตว์สัตว์ สัตว์
เฮ้ย
สัตว์สัตว์เหมือนกันใช่ไหมเอ็ม
กูก็
สัตว์
ตกใจ
ตกใจ
สัตว์เหมือนกัน
กูก็ตกใจไอ้เหี้ย
กูก็ตกใจกูก็ตกใจไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยดีนะตรงต้นไม้แม่งบังหน้ามันพอดี
ใช่เหรอกูโดนใส่หน้าแต่ดีนะร้องไม่ดังไอสัตว์
ไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้เหี้ย
เออ
กูก็ตกใจดิ
กูก็โดนแต่
ของกูแม่งต้นไม้บังพอดี
กูสะดุ้ง
สะดุ้งไม่เอ็ม
กูสะดุ้งแต่กูสะดุ้ง
คือ เราไม่ตะโกนแต่ตัวสะดุ้งไอ้เหี้ย
เออ
ไอสัตว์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 
ตรงนี้ไงเพื่อนที่ผีร้องอะเพื่อน
เรา
ไอสัตว์ใครเคาะประตูเนาะเย็ดแม่
เราต้องไปซ้ายปะ
เขาหามึงไง
เรากูด้วยเรากูด้วยเรากูด้วย
โอ้ยสุสานมดไอ้เหี้ย
ไม่กวางกวางกวางวักไอ้เหี้ยเห็นกวางวัก
กวาง
วางบั๊กไอ้เหี้ย เราต้องเข้าไปไหมว่าตรงนี้
สุสานกองมูด
เราจะดูเบาๆแต่จะพุ่งไปดูกันหมด
เออ
ดีก็วิ่งเร็วน้อยลง
ก็มีแบบไหน
โอ้ย
เฮ้ย
วันเมื่อกี้
ตาย
ผีพุ่งเมื่อกี้ผีพุ่ง
เอ้า
ผีพุ่ง ผีพุ่งตาเอาตื่นแล้วตื่นแล้วมามามาไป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  เกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนขอถามก่อนถ้ากรณี
แต่ผีพุ่งใส่หน้ากู
เราตายให้อะไรนะถึงมันถึงจะไม่ต้องเริ่มใหม่
Escape Escape
Backspace กดปุ่มลบอะเพื่อน
Escape แล้วก็เข้ามาใหม่อย่างนี้เหรอ
กูให้กดปุ่ม Escape
ไม่กดปุ่มลบ กดปุ่มลบทีนเวลามันจะลบ
อ่ะฮะ
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ย
โอ้ยผีผีผีหลอก อ๋อ
เออ
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้ขี้
เออ
โง่
แดกกู
เออเออ
มีแบตมีแบตไหมมีแบตไหมใครมีแบตปะ
ข้างในวิหารมีแบบนั้นเก็บยัง
ข้างในไง
ไปดูข้างในทีน
มีเหรอ
มีแบบลืมเก็บแล้ว
อยู่เข้าไปลึกๆเลย
ใช่ให้เสียไปเอาไป ไม่ขวา
อืม
โอเคครับแล้วมาปะปะปะขออภัย
ป่าป่าป่า
เดี๋ยว เดี๋ยวนะอยู่
มันให้ไปข้างหลังเหรอบอล
มันให้ย้อนกลับไป
กูกำลังจะสงสัยว่าใครไอ
น่าจะมามีมาเร็วๆนี้
มีของแล้ว ก็เข้าไอตัวเช็คพอยต์อยู่ไหน แบบ
เก็บเรื่องไฟฟ้าได้ด้วยเพื่อน
มันเก็บอันนี้ก่อนไหม
ไม่รู้ป่ะ เก็บเลือดตรงไหนวะ
เอออยู่บนโต๊ะทาง ข้างหลุมอ่ะ
โอเคครับ
ตรงไหนอ่ะ
เลือด ตอนนี้มีแบตนะตอนนี้มีแบต
ระวังแถบ ตีระวังแถบ
ตอนนี้มีแบตตอนนี้มีแบตทุกคน
ทีนเอ้ยเกือบ
ตอนนี้มีแบตนะเพื่อนตอนนี้มีแบต
ทีนะ
แบตเตอรี่แบตเตอรี่
กูน็อก
อ๋อ
เดี๋ยวกูเนี่ย
แบตเตอรี่เพื่อนแบตเตอรี่แบตเตอรี่
สัตว์ ขับบักทีเลยสัตว์
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ใครตกเหรอ
บอกบอลบางวันขำทีนจนตาย เอาอีกแล้วไอ้คิว
ไม่ผีไม่เสียง
มึงลองดิ
ไป
บ้านมี
ไอ้ที่บ้านแถบเยอะๆอีกอะ
ดูดิ มาแบตนะเพื่อนแบตเตอรี่แบตเตอรี่ โอ้ยดีนะสัตว์
เหี้ย
เดินมาข้างหลังถึงมาพอดี
คิวมีอีกนะคิวระวัง
นี่อะไรวะ
ปกติฟ้า มันผ่าขนาดนี้เหรอ
ทำไม
ไอ้สัตว์
มันให้สำรองแบตเยอะจัง
เจอแบตเตอรี่ไอ้เหี้ยค่อยมาเอาแล้วกันไอ้เหี้ย เอ้ยไอ้ตัวนี้ เอ้า
เอ้า
ฮะ
เอ้า
กูตายอะไร
มึงไม่เห็นแถบ มึงไม่เห็นแถบอาทิตย์ตรงพื้นอะ
ไม่กูยังไม่เดินไปหามันเลย
กดได้เสียว เกิดอีก
เอ้าไอ้เหี้ยกูขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อน เราตายคนละรอบเราตายคนละรอบไม่เป็นไรหรอก
ไม่แต่ทำไมกูตายแล้วกูเกิดไม่ได้อะทำไมต้องไปเริ่มใหม่อ่ะ
มันเป็นตายแบบ
มึงตั้งค่านั้นผิดหรือเปล่าทีม
ฮะ
ตั้งค่าดิ
กดตั้งค่าเหรอ
ความช่วยเหลือพิเศษแล้วก็ไอ้ท้าตายอีกครั้งอ่ะ มึงได้ติ๊กหรือเปล่า
อ่าฮะถ้าตายครั้งแล้วไงต่อ
ได้ติ๊กหรือเปล่า
เออติ๊กแล้ว
แสดงว่าเมื่อกี้มึง กดไม่ได้ตายหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งสอรี่วะ
อะไรไม่เป็นไรเอา
สวย
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เก็บอ่ะ
ไม่เมื่อกี้อ่ะคือเรียกอะไรนะคือเมื่อกี้มันเป็น ไม่ชัวร์ว่าเป็นแถบแบบตกลงไปไงก็เลยดูใกล้ๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ
เดี๋ยวกูเปิดให้ดูกูอัดคลิปไปอยู่ทีนกูว่าแล้วมันต้องเดินเข้าไป
เหี้ยเอ้ย
กูอัดคลิปให้ดูอยู่
ระวังแถบ ระวังแถบ
ไหนแถววะ ไหนวะ
บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้มีแถบ
เทียบอุ๊ย
ในข้างหน้าเห็นยังเห็นแถบข้างหน้าไหม
ไหนวะไม่เห็นอ่ะ อ๋อโอเค
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เอา
อุ้ย
เอา
เอ้า
โอ้ย
ทำไมทุกคนตายห่ากันหมดเลยอ่ะ
ขำเสียงดังเกินไอ้เหี้ยร้องเสียงดังเกิน
ไม่คือถ้าขำแล้วไอ้นี่เกิดใหม่ได้แต่ถ้าโดนแถบนี้เกิดใหม่ไม่ได้อย่างนี้เหรอ
ดูหน่อย เดี๋ยวกูลอง โอ้โอ้บักบัก
ทีมึงก็กด backspace ดิ กด spacebar ดิ
Backspace เหรอ
เออเมื่อกี้มันกด spacebar มันก็เลยตายเลย กลัวอะไรเนี่ย
backspace เหรอกด backspace เหรอ
อ๋อ
เวลามึงจะลบอ่ะที
ที่เรามาจากทางโน้นไม่ใช่เหรอวะ
ก็ไม่รู้
เริ่มใหม่
อ๋อเออมันโดนกับดักแล้วมันตายเลยนี่หว่าเออใช่ใช่
บอลบอล บอล บอล บอลเข้าส้วมให้หน่อย เข้าไปในส้วมให้หน่อยบอล เข้าไปไหน
ทำไม่ได้
โอเคไม่มีอะไร
เดินตามลูกศรไหมเรา
โอ้โดนไหมโดนไหมโดนกันไหมโดนกันไหม
โดน
โอ้ย
โดนแล้วแต่ไม่ได้แดกกูหรอก
ข้างหน้ามี checkpoint
ไอ้พวกนี้มันกระจอก
แดกไม่ได้แดกกู
ไปขึ้นบินไปขึ้นบินมี checkpoint
ไอ้พวกนี้มันกระจอก
มีแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่บิน
เอา เอ็ม เอ็ม ไปแล้ว
เออ
ไม่มีจริงไม่เป็นไร
การ
ไอ้ที่กลัวกูต้องออกไป คาริเบต โว้ย
อะไรเพื่อนเกิดอะไรขึ้น
กูต้องออกไปคาราเบตไม้ใหม่ไอ้เหี้ยมัน กูตั้งห่างๆก่อน <coughs> เออเอออย่างนี้ได้อยู่
มัน
ไม่ปวดไหม
ทางเกินเหรอ
ว่า
กูขอพอแล้ว
อะไรขึ้นนะเมื่อกี้
เฮ้ยก็พอก็ได้นะคืนนี้
พอกันก็ได้มา